พี่ๆใครอยากได้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแกะ เขาเรียกว่าแกะลายยิงเลเซอร์นะสวยๆอ่ะฟังราคาดีๆ วันนี้ขี้เกียจรีวิวอะไรเยอะแยะ2,990
ฮะ ตัวใหม่ก็
2,990 2,990
ตัวเก่าก็
2,990ครับ
ไม่เพิ่มเลย โอ้โห พัฒนาไปไกลแล้ว
แต่ตัวเนี้ย ต้องเข้าใจนะว่า ถ้าจะสั่ง ต้องโอนเงินมัดจำเลย เพราะว่า กว่ามันจะแกะได้แต่ละตัวนะต้องเข้าใจทางร้านด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ย ใช้เวลาแกะหน้าหลังเนี่ย ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาจจะต้องได้รอสัก 4-5 วัน กว่าของจะออกนะครับ แต่ว่าผมรับประกันนะว่า ถ้าของออกไปหาท่านผู้ชมแล้ว สวยๆแบบนี้ แบบนี้เลยได้ตามคลิปเลยแบบนี้
อื้อหือ
สเปคนี้คุ้มไม่คุ้มดูเอา
ดู โอ้โห
ไม่มีใครให้ได้เยอะกว่านี้แล้วครับ นี่ปีกขัดเงาด้วย โอ้ยเฮีย2,900เลยซื้อกูเถอะ
เออ
เย็ดเป็ด
เออ